สวัสดีสมาคมเรื่องลึกลับ โอเคเอาใหม่เอาใหม่สวัสดีผู้สมาคมเรื่องลึกลับ วันนี้เราจะ เราจะมาเล่นแมปสระน้ำกัน น้ำ ลดลงต่ำขนาดนี้ พวกตูก็เลยไปคิดว่าไปเล่นน้ำกันเถอะ โอ้บอส เราจะทรมานบอสในสระน้ำ ระหว่างที่บอสเป็นกำลังโอ๊ะ โอ๊ย เออคือครัว ลบตัวไปก่อนปุ๊บ แล้วก็เพิ่มระดับน้ำ นี่เราก็เพิ่มระดับน้ำมาสูงๆ แล้วก็ไอ้บ้าก็โดดลงมาเป็นแมวน้ำแมว แล้วมันก็ว่ายน้ำอย่างสนุกสนาน มันว่าย ไอ้บอสมันได้ดูโทรทัศน์ใต้น้ำ ซึ่งมาดูทำไมผมก็ไม่รู้แล้วมันบอกว่าทำไมไม่ติดวะ โทรศัพท์มันเสียเลยไงทุบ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 ไป ทุบทุบ ทุบทุบทุบบอสทุบโทรทัศน์จนมือบวม แต่เขาก็เลยบอกว่าเอานี่ทุบแทนก็ได้วะทุบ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  ทำไมโทรทัศน์ไม่ติดวะ บาสหงุดหงิดแล้วก็ฟาดโทรทัศน์ทิ้งอ้าทำไมไม่ติด อ้า แขนตูจะลงโทษมัน โจ้ ดีดีดี ดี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 นี่คือแขนเทพเจ้าแขนเคยว่านั้นมันสามารถฟัดทีวีได้ และ เลยมันก็ได้ตาย แล้วก็ไอ้บ้าบอกว่าจะจัดเฟอร์นิเจอร์บ้านให้เรียบร้อย นั่นก็มีกอง กองที่น่าหงุดหงิดก็เพราะมันลอยน้ำ กับฟักทองที่เอาไปกินใต้น้ำ แล้วก็มีดที่เอาไว้แทงคนเวลาใครมาอยู่สระน้ำแล้วก็ ขวานฟาดหัวโค้ง เอาไว้หัวร้อนแล้วก็ทุบทุบ อะไรครับ หยุดก่อน โอเคมากันต่อ บอสเด็กเอาไปกลางตัวแล้วก็บอกว่าจะเอามาใต้น้ำ เพื่อความสนุกสนาน แต่วันหนึ่ง โทรทัศน์ดันไม่ติด เฮ้ยทำไมโทรทัศน์ไม่ติดวะ คนก็รู้ถ้าเกิดโทรทัศน์ใต้น้ำแล้วมันจะไม่ติดเฮ้ยติดดิติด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  ไม่ติดวะโทรทัศน์บอกว่า แล้วมึงจะมาวางกูใต้น้ำเพื่อ แล้วไฟฟ้าล่ะเออ ไม่มีไฟฟ้าก็ดูไม่ได้เออ เออ เออฟาด เออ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 ฟาดหัว ชนะ แล้วทะเลแห่งนี้ก็กลายเป็นทะเลแห่ง เพ แล้ววิญญาณของไอ้บ้านก็บอกว่าน้อยแน่ นี่เนี่ยไอ้ทีวี เออแล้วของทุกสิ่งทุกอย่างก็บอกว่า เจ้าไม่สมควรที่จะอยู่ใต้น้ำ เดี๋ยวออกแป๊บ เอาใหม่เอาใหม่ มีบัสมาแล้วเขาบอกว่าจะดูทีวีใต้น้ำ เขามีความคิดอย่างนี้ได้ไงผมก็ไม่รู้ แต่เธอรู้มันต้องเป็นการที่สะอาดแน่ๆมันต้องเกิดความชิบหาย อลวน เฮ้ยทีวีโฮ้ เฮ้ยทำไมมันเปิดไม่ออกวะ บาสที่หัวร้อนแล้วก็หัวกระแทกกับทีวีอย่างแรง เพราะว่าเขาสงสัยว่าทำไมมันเปิดใต้น้ำไม่ได้วะ แล้วเขาก็ แล้วเขาก็บอกว่าอ้อลืมเสียบปลั๊กนี่เองเดี๋ยวไปเสียบปลั๊กแป๊บอ้าวไม่สามารถออกจากทะเลนี้ได้ แล้วก็เขาก็ทุบทุบทุบเพราะว่าสงสัยว่าทำไมทีวีไม่เปิดแล้วทีวีก็บอกว่า แล้วมึงเสียบไฟฟ้าได้ยังไงควาย โอ๊ยโอ๊ย เดี๋ยวไปเสียบไฟฟ้าก็เล่นไม่ได้เว้ย นี่คือ โทรทัศน์อาถรรพ์ อันคือโทรทัศน์ที่จะด่าเราเมื่อเราพยายามเปิดมันใต้น้ำ นี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ย ไม่รู้หรือไงว่าโทรทัศน์มันเปิดใต้น้ำไม่ได้อีกโง่เออเออ ไอ้โง่ไอ้เออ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  ไอ้โง่ไปรู้ไงโทรทัศน์มันเปิดใต้น้ำไม่ได้เออ เออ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  แล้ว แล้วทีวีนั่นก็เกิดมาจากฝีมือของพวกเราเอง นั่นก็คือ ไออาโนโต ดู ไอ้นี่ไอ้ปอนแล้วกันไอ้ตัวสีดำนี่ไอ้ปอน แล้วนี่ก็คือข้า แล้วแผนการนี้ไอ้ดิวเป็นคนคิดขึ้นมา โอ้โห ทุกคนได้ร่วมใจกัน และ ดิวบอกว่าโทรทัศน์มันเปิดได้ไหมเนาะ กูก็เลยบอกโทรทัศน์อาถรรพ์ก็เลยบอกว่ามันเปิดได้แล้วไม่ได้เว้ย ไอ้โง่ โง่เลยมึงโง่ทุกคนเออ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  คือ ต่อไป อ้าอ้าฟาดตรงทำไมอ้าอ้าอ้า อ้า ช่วยด้วยช่วยด้วยอ้า อ้า ช่วยด้วยอ่ะฟาดทุกคนได้ อ้าช่วยด้วยอ่ะ อ้า สวยแล้วโอ้ยโอ้ยกูตายแล้ว แล้ว แล้ว สถานที่แห่งนี้ก็ได้กลายเป็นอาถรรพ์ตลอดไป มีรถอ้าเออเออรถของพวกเราว้า รถก็พัง โอเคดิวข้าจะทำตามแผนของเจ้า นั่นก็คือไอ้บาสมา ขอเวลาทำแป๊บหนึ่ง